สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของมือถือ Android รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนมาแกะกล่องรีวิวให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของมือถือแบรนด์ Samsung นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี ซึ่งในเรื่องของสเปคนะครับมือถือรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ จอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สี่ ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide มีเลนส์ Macro แล้วก็เลนส์ Depth มาให้นะครับ ส่วนกล้องหน้าประมาณ สิบสาม ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็น Samsung Exynos หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสอง หน่วยความจำให้แรมมา แปด กิกะไบต์นะครับ ROM หรือว่าความจุให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์ ในส่วนของสีมีให้เลือกประมาณ ห้า สีนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี ส่วนในเรื่องของราคานะครับก็น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ ซึ่งร้านแรกที่นำมาให้ดูกันเป็นร้านจากแอป Lazada นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยมือหนึ่งนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อวันนี้ลดราคาเหลือ แปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่สองนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ขายโดยทาง Lazada Super iPhone นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สีนะครับ เป็นสีฟ้าแล้วก็สีพีช วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี เครื่องศูนย์ไทยนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ แปด พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ สาม สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันให้ด้วย นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกซื้อกัน สาม ร้านนะครับ ชอบราคาของร้านไหนที่สุด ท่านสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันร้านนี้ขายโดยทางร้าน Jmart Official นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Samsung หนึ่ง ปีนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย ส่วนร้านที่สองนะครับ ร้านนี้ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ขายโดยทางร้าน Shopee Super ที โฟร์ หนึ่งสองสามสี่ นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้นิดหน่อยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เป็นเครื่องใหม่เคลียร์สต็อกจากศูนย์นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Galaxy A สามสาม ห้า จี จากทางด้านแอป Shopee ท่านชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดในเดือนสิงหาคมนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี นะครับ ราคาโดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada หรือว่า Shopee ก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ มาดูกันว่าราคาล่าสุดเดือนสิงหาคมนะครับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี ค่ายไหนลดราคาให้เยอะที่สุด ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ สีฟ้า สีดำ แล้วก็สีพีช หรือว่าสีทองนะครับ ราคาเครื่องเปล่าเขาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับ ถ้าเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สามพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ย้ายค่ายมาใช้ True นะครับ ลดให้อีก หนึ่งพัน ก็จะเหลือ สอง พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งแพ็กเกจรายเดือนนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมดดังนี้ เริ่มต้นกันที่แพ็กเกจแรกนะครับก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับซื้อ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี ได้ที่ราคา สามพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ สามพัน บาท สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ทั้ง สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรให้มาโทรทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ นาที แล้วก็ยังโทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโปรแปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ต สี่จี แล้วก็ ห้าจี ให้มาใช้ แปดสิบ กิก ส่วนค่าโทรก็ สามร้อย นาที สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อได้ราคา เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ แปดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับสัญญา สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ต สี่จี แล้วก็ ห้าจี ให้มาใช้ ห้าสิบ กิก ส่วนค่าโทร สามร้อย นาที นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี จากทางด้านค่าย True Move H ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี นะครับโปรโมชั่นลดราคาพิเศษล่าสุดในเดือนสิงหาคมนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันห้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกินสองรอบบิลแล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าย้ายค่ายมาใช้ dtac ซึ่งถ้าหักส่วนลดแล้วก็จะเหลือประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับค่าย ais Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี ตอนนี้สินค้าหมดนะครับซึ่งทาง ais เขาก็จะมีเป็นรุ่นใหม่ขายแทนนะครับก็คือจะเป็น Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถไปซื้อได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop หรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ เขาจัดส่งให้เราถึงบ้านนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี นะครับวันนี้ผมสรุปทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ ท่านชอบโปรไหนนะครับสามารถนำข้อมูลของราคาข้อมูลของโปรโมชั่นในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจก่อนที่จะเลือกซื้อได้นะครับถ้าท่านอยากจะเลือกซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee ราคาโดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะครับ ท่านสามารถกดดูรายละเอียดก่อนซื้อได้นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อเลยก็ได้ ซึ่งลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อเป็นพร้อมโปรเน็ตนะครับ ที่น่าสนใจก็คือจะเป็นของค่าย dtac แล้วก็ True Move S นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งรายละเอียดของโปรโมชั่นแล้วก็ราคาก็จะเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ชอบของค่ายไหนก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ทีคลิปหน้า สวัสดีครับ